ว้ายอาการนี้ใครเคยเกิดขึ้นกับใครบ้างคะ เข้าห้องน้ำไม่ทัน <laughs> รอก็ไม่ทันนะคะ อันก็ไม่อยู่ทำไงได้ เวลาไปต่อคิวก็ เอาไม่อยู่ค่ะ เวลาผู้สูงวัยนะคะ ตั้งแต่ 40 ขึ้นไปนะคะ จนถึงผู้ป่วยติดเตียงนะคะ อันนี้ใช้ได้เลยนะคะ เป็นกางเกง ในกันน้ำตัวกางเกงเนี่ยสามารถกันน้ำได้นะคะ ตัวแผ่นซับนะคะ สามารถซับน้ำได้ในขณะที่สมมุติเราฉี่และฉี่ราดนะคะ ซับได้เยอะนะคะ พอซับได้ปุ๊บ แผ่นซับที่เราแถมไปเป็นแผ่นซับ charcoal ที่มีขนาดการซึมซับเขาเรียกว่าค่ามาตรฐานการซึมซับที่ตลาดขายกันเนี่ยมันจะประมาณอยู่ที่ 280 หรืออะไรเนี่ยค่ะ แต่ของเราเนี่ยจะมากกว่า 350 มิลขึ้นนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ เอาไปใช้กับผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ที่แพ้แพมเพิร์สแบบกระดาษใช้แล้วทิ้งนะคะ แบบนี้ค่ะสามารถใช้ได้ดีก็คือสามารถซับ ถ้าต้องการให้มันซับเยอะนะคะ ก็คือ ถามแม่ค้าได้เลยนะคะว่าต้องการแบบแผ่นซับแบบซับเยอะนะคะ ก็คือเราก็จะแนะนำให้ใช้เป็นแบบซูเปอร์นะคะ มันจะมีรุ่นของเราโดยเฉพาะที่อื่นไม่มีนะคะ ถ้าเป็น charcoal ที่เราแถมไปให้นะคะ มันจะมีซับแล้วมันก็จะไป มันจะมีการทะลุข้างหลัง มันจะไม่มีผนังกั้นน้ำนะคะ ดังนั้น charcoal เนี่ยถ้าต้องการให้ซับเยอะนะคะ บางรายนะคะ ลูกค้าใช้กันก็คือสามารถใช้ 2 แผ่นได้เลยนะคะ ไม่เกิดความอึดอัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการสนับสนุนลูกค้าที่ซื้อและก็ช่วยเราบอกต่อนะคะ เป็นกระบอกเสียงให้เรานะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ